ລຸກຂຶ້ນສາລະວັນ ລຸກຂຶ້ນ
ภาษาไทยสบาย
ລຸກຂຶ້ນສາລະວັນ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນກ່ອນສາລະວັນເອີຍ.
พี่น้อง พามาเบิ่งภาพบรรยากาศมุมสูงของกรุงเทพมหานครพี่น้อง ป๊าด ออนซอนความฮุ่งเฮืองศรีวิไลในกรุงเทพฯ พอได้ขึ้นมาเห็นในมุมสูงในยามกลางคืนพี่น้อง วิวสิแตกต่างจากยามกลางเว็นอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง ตึกสูงๆ นั่นคือตึกมหานครเนาะ โอ้ย เบิ่งไฟแหน่ ยิบยับ ยิบยับ ยิบยับเลย อันนี้เป็นฝั่งของเบื้องสาทรเด้อพี่น้อง โอ้ย เห็นแล้วออนซอนความศรีวิไล แต่ก็ปนด้วยความเหงาใจของคนไกลบ้าน เห็นแบบนี้บ่ได้หมายความว่าแบบงามหูงามตา แต่ในใจอะ มันมีแต่ความคิดฮอดบ้านนะ เหงา เหงาหลายพี่น้อง บ่แม่นบ่เหงาเด้อ มันสิมีความแบบว่า เฮามาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ คือแบบมันบ่แม่นบ้านเฮาเมืองเฮาอะ ลึกๆ นะ แบบเห็นวิวแบบนี้นั้น มันเว้าบ่ออกอะพี่น้อง แบบว่าคือจั่งมันงามในหูในตา แต่ในใจอะเหงาเหงา เห็นรถไฟฟ้าแล่นบ่พี่น้อง เห็นบ่ บรรยากาศดีดี งาม อันนี้เป็นเบื้องของสิขึ้นไปสวนลุมพินี เส้นสิเข้าคลองเตย ตึกนี่บ่พี่น้องที่ว่าสูงที่สุดในกรุงเทพฯ แล้ว ที่ตึกมหานครบ่ พอกลางคืนสิเด่นแฮงเนาะ จบเจือ งามอีหลี เลิกๆ ก็คิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านเด้ แต่ก็ชื่นชมความศรีวิไลของเพิ่น ເບິ່ງແລ້ວກະທັນສະໄໝທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄຟງາມອີ່ຫຼີ. ແຕ່ເລິກໆ ອະ ຄິດຮອດບ້ານ ຄິດຮອດບ້ານ ຄິດວ່າມາຫຍັງນໍ ບໍ່ແມ່ນບ້ານເຮົາເດ້ນີ້ ບໍ່ແມ່ນບ້ານເຮົາ. ເຫັນວິວແບບນີ້ນະ ແບບມັນຈຸກໃນເອິກຫັ້ນນະ ແບບນ້ຳຕາຊິໄຫຼ ຄິດຮອດບ້ານ.
ชั้น 1 ค่ะ First floor.
ຂອບຄຸນຄ່ະ. ພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍລືມແມສ ຂຶ້ນມາເອົາແມສໃໝ່. ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນຄັກ ລົງໄປຮອດໜ້າຄອນໂດແລ້ວ.
ว่าเป็นหยังปากคือโล่งๆ ลืมแมส โอ้ย คักอีหลีลืมแมสพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นแนมเบิ่ง จริงๆนั่งสาย 47 เมือก็ได้เด้ 47 ก็วรจักร แต่กะข้อยสิย่างดีกว่า เดิกก็บ่เป็นหยัง ย่างออกกำลังกาย ย่างเอาดีกว่าพี่น้อง คราวเดียว นั่งสายรถเมล์เมือก็ได้ แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเมือก็ได้ แต่ว่าขอออกกำลังกายเอาดีกว่า มาบางกี้นี่ 21 บาท ค่อยๆย่างเมือเอา ถือว่าได้ออกกำลังกายในโต <laughs> อยู่ในเมืองใหญ่ อยู่ในเมืองใหญ่ก็อุ่นกาย บางเทื่อก็บ่อุ่นฮอดกาย หัวใจก็เหงา คิดฮอดบ้าน บ่แม่นว่าสิแบบเลิงอิหยังเด้พี่น้อง ได้ขึ้นไปเบิ่งวิวทางเทิงชั้น 26 นี่แฮงแบบ ข้างในใจแบบ มันสับสนหั้นนะ เฮามาเฮ็ดอิหยัง เฮามาเฮ็ดอิหยังจั่งซี้หั้นนะ ถ้ามีความที่แบบว่าสติหลุดก็คือมีแต่ความสับสน อยู่อันนี้วัดหัวลำโพง มื้อนี้ออกมาเดิก แต่กะสิค่อยๆระวัง ค่อยย่างเอาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาว สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวเจ้า ข้าน้อย บรรยากาศหัวลำโพงก็ยังคึกคักอยู่ เบิ่งบรรยากาศ วัดหัวลำโพง มีการขายของ ลูกชิ้น ค่อยๆย่างเมือ บรรยากาศยามกลางคืน ประมาณนี้พี่น้อง อ๋อ ยามกลางคืนเพิ่นสิมีการเบิ่งไพ่เบิ่งดวงเนาะ เพิ่งเคยเห็นเลยนี่ เพิ่นสิมีการเสี่ยงดวง แผงเสี่ยงโชค เต็มอยู่พี่น้อง แผงเสี่ยงโชค อันนี้บรรยากาศยามกลางคืน ข่อยมาแต่กลางเว็นเนาะ เป็นหยังคนจั่งเลือกมากลางคืนแม่นบ่ อยากฮู้บ่ น่าสิแม่นอากาศเย็นๆ มีปล่อยนกนำ บ่เป็นหยังดอก
ไม่มีการเนี่ย
เฮาบ่ได้เข้าไป พี่น้อง ตรงข้ามก็เป็นสามย่านมิตรทาวน์นี่เด้ ค่อยๆ ย่างเมือ คนก็ถือว่าบ่ค่อยหลายเด้อ เพราะว่า อยู่ในช่วงที่ผู้ใดก็ระวังโต ย่างขึ้นไปเทิงก็เป็นมาบุญครอง